สวัสดีค่ะ นี่คือห้องใหม่ของเรานะคะ คือเพิ่งย้ายของมา ส่วนพวกล็อกเกอร์ต่างๆ ก็คือขนมาไว้ทยอยขนมาไว้แล้ว ที่โล่ง แล้วก็จะมีพวกติดฝาผนังไว้ เฉยๆ ติดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นห้องเดิมของคุณครูบางท่านเนาะ ที่เราย้ายเข้ามา อันนี้คือคือของที่เราย้ายจากห้องเก่า บรรยากาศก็ ถือว่าเป็นปลอดโปร่งเป็นโล่งอย่างนี้ค่ะ ของก็ค่อนข้างเยอะหน่อย ตู้ต่างๆนะคะ คือขนมาเองทั้งหมดเลย ขนมาทั้งหมดเลย เพื่อที่จะมาใส่ของเพราะว่า ถ้าคนไหนย้ายไป ส่วนใหญ่ก็จะเหลือเฉพาะ ล็อกเกอร์ที่เอาไว้ใส่ที่นอนให้กับเด็กเท่านั้น นอกนั้นคือคุณครูต้องหามา ฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่ก็คือเอามาจากห้องเรียนเดิม ก็ใช้เวลาที่ย้ายจากห้องเก่ามาถึงห้องใหม่ประมาณห้าวัน ส่วนจะจัดห้องใหม่นั้น ก็ต้อง ดูว่าจะใช้เวลากี่วัน แต่ก็รู้สึกว่า ก็มีหลายอย่างที่จะต้องปรับเปลี่ยนอยู่ อย่างเช่นพวกกระดาน ก็ต้องใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่ากระดานมันเป็นสีอะ เป็นสีเมจิกที่มันฝังอยู่ ต้องหาวิธีการ เช็ดออก มีภาพบรรยากาศ เราจะมาดูกันนะคะว่าจะใช้เวลากี่วันในการตกแต่งห้อง ในครั้งนี้นะคะ แต่ก็คงจะตกแต่ง ได้ไม่มากเพราะว่ามันมีเวลาน้อยแล้วอีกอย่างหนึ่ง พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ มี ที่คุณครู ห้องเดิมติดไว้ให้แล้วยังสภาพใช้ได้อยู่แล้วก็ อาจจะ ตกแต่งเพิ่มอีกนิดนึงตามสไตล์ของแต่ละห้องเรียนเรา คือพูดตรงๆว่าชอบสีฟ้าเน้นสีฟ้านะคะ ฟ้าน้ำเงิน ค่ะ